สวัสดีครับต๊ะคุงลุ่มแม่น้ำวังนะครับวันนี้ก็มายกยอช่วงเย็นนะครับของวันที่ 7 กันยายน 63 นะครับ เมื่อสักครู่นี้ฝนตกอย่างหนักเลยครับ ก็เลยมาลองยกดูว่ามันจะมีปลาเข้ายอไหมครับเนาะเมื่อเช้าก็ได้พอสมควรนะครับมีแต่ปลาตัวใหญ่เนาะไปรอชมคลิปนะครับ เอาตาแรกเนาะ นั่นไง โอ้ย
นี่ครับตัวหมานตัวแรก
หัดเนาะ กระชังปลา
ยับมันก็
เอา กระชังปลาครับ มาแล้วอดค่ะ นี่ค่ะ สตูป ถูกต้องโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตกดถ่ายจ้ะ
เนี่ยแต่มันออกแล้วน่ะ
ทำสองตัวครับ ปนินหลวงมา โอ๊ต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  มีป่ะ
ถือว่าตัวน้อยลงน้อยลงจริง
ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก
มันม้วนนี่
มันอยู่ในจำ ตัวใหญ่เลยตะเพียนหางแดงน่ะ
เริ่มมาละ
โอ้โห มาแล้ว นี่ทำไมมานิ่งๆงั้นน่ะ
เหนื่อยไง ไม่ดิ้นไม่ตวงเลย
ดู ก่อนหน้านี้ครับตัวใหญ่กว่านี้ครับกระโดดออกไปแล้วครับไม่ได้ถ่ายเนาะ แต่นี่มันนิ่งๆว่ะ
ทำไมมันไม่ดิ้นอ่ะ
นั่นกะ นี่ครับเมื่อกี้เนาะ มาแบบว่าไหลแล้วล่องมาเลยครับไม่ดิ้นไม่เดินไม่โดดเลยครับนี่มันหมานมันหมาน เมื่อกี้จะให้เองถ่ายแล้วเองไม่ถ่ายอ่ะ
ไม่ไงอ๋อ
โอ้โห
โอ้แตก
นี่ครับ
นี่ขดงปะบาง
ครอบครัว ปลาบางครับนี่โอ้โห เยอะมากเลยปล่อยมันกันเนาะปล่อยมันก่อน
อืม
โอ้เยอะมาก เดี๋ยวถ้าเรา เสียดายถ้าอัด นี่ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ หลังฝนตกเมื่อกี้ครับ บรรยากาศรอบๆนะครับเนาะ เหมือนปลามันรู้ฝนนะครับมันไม่ค่อยเข้าจับนะครับเข้ายอนะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูกันต่อครับ ยกพออิ่มแล้วเนาะ ได้ตัวหนึ่ง
อ๋อน้ำมืด
ครับ โอเคครับขอจบคลิปช่วงเย็นวันที่7 กันยายน 63ไว้แค่นี้นะครับเพราะว่า ปลาไม่ค่อยเข้าครับยกไป 20-30 ครั้งนี่ปลาไม่เข้าเลยครับ นานๆจะเข้าทีถ่ายทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้รอบหน้าทำคลิปให้ชมอีกนะครับขอบคุณมากนะครับที่ตามรับชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยก อุ้ย
โอ้
โอ้ ปลาเข็มตัวใหญ่ครับนี่ แต่ที่นี่เขาไม่กินกันเนาะ นะครับอันนี้ก็ใช้ยอนะครับ8 ศอก 2 เซน N20 นะครับขาดมาแล้วครับนี่ ขาดมาแล้ว นะครับเห็นไหม ขาดมากเลยครับใช้ยอนี้หากินมาตลอดนะครับ โอเคครับนี่ผลงานนะครับช่วงเย็นนี้ครับนี่ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะนี่ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับอันนี้มาดูผลสรุปกันนะครับ นี่ครับนี่ป่าที่ได้ไม่แรง
นี่เนาะแต่ตัวตัวหลวง
ได้แต่เอียครับมันฝนมันตกเนาะ ป่ามันบอกค่อยขึ้น โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
แต่